โลเรียกผมไม่หมดเรีย หนูหนูว่าสปอร์ไลท์เนี่ยเล่นนี่มาหรอสปอร์ไลท์มันเล่นหรือเปล่า เออ โอ้โหเสื้อกันเลยเหรอ
มีค่าจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเรา ผมชื่ออะไรเหรอ เฮ้ยเจ๊กันมาเลย
เออเตระกันมาดิ
วิลาอ่าคิดว่า สวัสดีครับผมพบกับพวกเราสามคนอีกแล้วครับในช่อง เดอะนิว วรพงษ์ครับผมวันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับสืบเนื่องมาจากที่เราสร้างที่พักเสร็จนะครับผม อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนไปตามล่าหาปลามาทำอาหารในค่ำคืนนี้นะครับผมโดยอาวุธนี่นะครับผมอาวุธประจำกายของเรานะครับนี่ครับโอเค นี่แค่สองสิ่งนี้นะครับผมนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้จะมีอาหารกินหรือไม่มีอาหารกินในคืนนี้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับนี่ตรงนี้เราจะพร้อมที่จะลงล่าแล้วใช่ไหมครับท่านละ
ครับ
โอเคโอกาสคิดว่าโอกาสที่จะได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ห้าสิบห้าสิบครับ
โอ้ห้าสิบห้าสิบ
รอติดตามดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ
โอเคครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวท่านแล้วจะลงไปข้างล่างเดี๋ยว
ลงไปเลยนะครับ
แต่ผมจะไม่ลงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะรอจับปลาให้ข่าวครับ
โอเคแล้วผมจะอยู่บนข้างบนนะครับผมจะรอไว้กับคนให้ผู้เชี่ยวชาญเขาแบบได้ ลงไปนะครับผมโอเคจะจะลงตรงนี้วะ
เนี่ยดูข้างนี้วะ
นี่นะครับ โอเคครับผมท่านแล้วได้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตะกุยบูนี่ว่ากุยเลยอยู่เยอะเลย
ลำห้วย
เออลำห้วยแอ่งแอ่ง แอ่งตรงนี้อยู่ที่หนึ่งนะครับผมโอเคครับผมมันก็จะแบบลึกหน่อยนะครับน่าจะน่าจะเท่าไหร่ประมาณสัก สองเมตรน่าจะได้อยู่เนาะ
เพราะว่าอะไร
สองเมตร
เกือบได้
สองเมตรไม่ถึงหรอ
หนึ่งเมตรครึ่ง
หนึ่งเมตรครึ่งเหรอประมาณนี้โอเคครับผมเนี่ยตรงนี้ก็ประมาณสักหนึ่งเมตรครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเจ้าอาร์ตจะรอตรงนี้ส่วนผมก็จะอยู่ตรงนี้ดูไปก่อนนะครับผมโอเคครับพร้อมแล้ว
ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
โอ้โหเราเจอไอ้ไอ้ ตูตูอีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอเคครับผมเจ้าเอ่อท่านแล้วจะลงแล้วนะครับผมนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยครับโอ้ยนี่ครับผมอ่า เจ้าอาร์ตนี่เจ้าอาร์ตเคยลงไว้แบบนี้เนี่ย
นะ
เคยลงไหมครับแบบนี้นี่
โอ้เป็นนี้ไม่กล้าลงครับ
ไม่กล้าลงนะครับผมต้องให้นี่ครับผมนี่นะครับผม โอเค ท่านแล้วได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
ได้ได้ได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหได้ตัว
เตี้ยด้วยเว้ย
ตัวนี้ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับผมเจ้าอาไหนเจ้าอาโชว์หน่อยครับผม
นี่นี่นี่ครับ
โอเคครับผมได้ตัวหนึ่ง
นี่ตัวเล็กครับผม
โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเรายิง
แต่ กินได้หมดครับ
ยิง ดียิงหมดแล้วนะครับผมเราปะไม่เป็นไรโอเคนี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาเก็บไว้เลยนะครับผมได้แล้วตัวหนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โหลงไปได้สองตัวแล้วนะครับผมไหนเขาจะ
นี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับผม
โอเค อันนี้ก็เป็นไซส์ที่แบบจะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนี่ครับผมโอเควันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมี
นี่นะ
เอ่ออาหารไว้ประกอบกินแล้วนะครับผมป่ะเราจะรอดูกันต่อไปว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับนี่ครับผมโอเคได้แล้วนะครับสามตัวแล้วนะครับตัวนี้โอเคนะครับผมโอ้โห
ก็
สุดยอดมากครับ
ไม่ค่อยใหญ่ครับ
นี่ครับตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับนี่แต่ว่าก็กินได้นะครับผมนี่ครับผมปลาพวกนี้นะครับป่ะเราจะใส่กระเป๋าไว้เลยนะครับนี่ เออโอเคครับผมตอนนี้ได้ไปแล้วนะครับผมนี่ครับผมได้แล้วตัวหนึ่งนะครับนี่ครับผมสุดยอดนะครับผมโอเคนะครับผมนี่มาเอาไปเก็บเลยครับผม
โอเคครับ
เอ่อตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ท่านแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ลงไปข้างล่างครับเออแล้วตอนนี้นี่ข้างล่างนี่แบบมันยังไงบ้างครับผมไอปลาเยอะไหมครับ
ปลาไม่ค่อยเยอะครับเจอแต่ตัวเล็กครับ
เรายังไม่เจอยังไม่เคยเจอตัวใหญ่ครับอ่า
ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ ครับยังไม่เจอครับ
เอ่อเอ่อถามแบบตรงๆเลยนะครับแบบรู้สึกแบบหนาวนิดหนึ่งเลยครับหนาวแบบหนาวด้วยครับ
เราจัดนะครับเพื่อน
โอเคนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะลงไปอีกรอบหนึ่งครับจะลองมารอดูนะครับว่าจะได้ตัวใหญ่หรือไม่ได้นะครับผมอ่า ตามเลยครับผมโอเคนะครับตอนนี้ท่านแรกก็ได้ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้เราก็ขึ้นไปข้างบนกันตรงนู้นกันต่อนะครับผมโอเคไปรอดูกันเลยครับผม โอเคขึ้นมาแล้วครับนี่ไหนละ
เออนี่เหรอ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันต่อเลยนะครับผมไป ตอนนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับตรงแอ่งนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูแอ่งข้างบนกันต่อเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับเดี๋ยวลงไปจับ มานะครับนี่ครับปู โอ้โหนี่อะไรนะกบ เจ้ากบบ่ โอเค นี่ไหนครับผมโอเคนะครับผมนี่ครับผม เจอกบมากินหมดครับเพื่อกันชีวิตรอดในวันนี้ครับผมมา
เรื่องอยู่ว่าเที่ยงเลย
คือปูรุ่นเหรอ
พูดไม่ออก ไม่ได้เกี่ยว
ปีว่า
มีปีละเออปีว่า
อันนั้นมัน หน้าผาสูงมากครับตอนนี้
นี่นี่คือ ที่เราขึ้นมานะครับขึ้นมาที่หน้าผานะครับ นี่ครับ นิวครับนิวครับ
นี่ท่านผู้ชม
เฮ้ย
เดี๋ยวมา
วันนี้เราก็ได้ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะครับเราว่า
เจ็ดตัวครับผม
มันพอเพียงสำหรับเรานะครับเราแบบเราจะหาแค่นี้เราว่าเราน่าจะไปเอาชีวิตรอดได้แล้วนะครับในคืนนี้ก็แบบนี่ครับผมผู้หาอยู่นู่นนะครับผมนี่นี่สอบสอบอะไรนี่นี่ก็เราจะเอา ข้าวนะครับมาหุงไว้ก็จะหุงข้าวนะครับเราได้เตรียม ข้าวสารมานะครับนี่ครับผมในนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะก่อไฟกันตรงนี้แล้วก็หุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะครับผมวิธีธรรมชาติล้วนๆนะครับแล้วก็เราจะเอาปลาที่ได้ที่ได้นะครับมา ทำกับข้าวด้วยนะครับผมในตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้เจ้าอาร์ตจุดไฟก่อนนะครับผม
ว่าอืมตอนนี้นะครับ ผมตึงขึ้นมาแล้วครับ
นี่นะครับก็เข้าก็อยู่ในนี้นะครับเดี๋ยวนี่ อยู่ในนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะหุงด้วยกระบอกไม้ไผ่นี้นะครับโอเค หุงกันเลย
ว้าวชิ้นนอกอะวะ <laughs> เอาชิ้นได้เลยกัน
นี่นะครับปลาที่เราได้กัน นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบเมนูอาหารในค่ำคืนนี้นะครับตอนนี้เราให้เจ้าอาร์ตหุงข้าวอยู่นะครับนี่เจ้าอาร์ตครับผมผมคนรูปหล่อของเรา เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะครับไปทำกับข้าวกินกันเลยครับผม เลือกร้อยเหาะ
สับตะปนนะ จะถูกใช้เคมาจ้ะ มา
เอานะครับท่านผู้ชมดูละ ตอนนี้เราก็จะเอา ปลานี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตาม ตอนนี้เราตามพริกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ มาทำกับข้าวในนี้กินกันนะครับผมตอนนี้ก็โอเค นี่นะครับท่านผู้ชมเรา ตอนนี้เราตามน้ำพริกเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำไปนิดหน่อย เราจะเอาปลาพวกนี้นะครับนี่ ใส่ลงไปในนี้เลยนะครับ มา ทำกับข้าวกันนะครับผม นี่ ใส่ลงไปเลยใส่ให้หมดเลยนะครับผมนี่จัดไป ครับพี่น้อง นี่ครับปลานี่นะครับซุ่มอะไรซุ่มอะไร นี่ในกระบอกนี้นะครับลองลงไป โอเค ปลาก็ ปลาเล็กปลาน้อยเราไม่ได้หาแบบเอาไปแบบกินเยอะๆนะเราแบบประทังชีวิตรอดในคืนนี้ก็พอครับผม โอเค จัดไปอย่าให้เสีย ตัวหนึ่งนะ อืมโอเค จะให้ ใส่ในนี้นะครับ แล้วเราก็จะ เพื่อความอร่อยนะครับเราจะใส่ ผักด้วยนะครับนี่ก็คือผักกุดนะครับไม่ใช่ผักอะไรนะครับ นี่ครับผมเราไปเด็ดมาจากแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปด้วยนะครับ แถวๆนี้คือมันมี คือแบบมันไม่จำเป็นต้องต้องเป็นแค่เนื้อสัตว์อย่างเดียวนะครับแบบผักแบบพืชบางชนิดมันก็สามารถกินได้อย่างครับอย่างอันนี้ก็คือผักกุดนะครับมันสามารถเอามาประกอบอาหารได้นะครับโอเค ใส่ลงไปเลยเราแบบธรรมชาติวิธีธรรมชาติ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูตอนขั้นตอนที่เราเอาไปขึ้นไฟนะครับผมไปกันเลยครับผม สต็อปกันนะ แล้ว
อ๋อ
นี่นะครับนี่คุณผู้ชม เรามันปิดปิดไว้เพื่อแบบ โอเคเดี๋ยวเราจะเอามาตั้งไว้เลยนะครับเพื่อที่ จะให้มันสุกข้างในนี่ครับเดี๋ยวเราจะได้มีอาหารกินในคืนนี้นะครับผม นี่นะครับผู้ชมโอเคจัดไป มาเลย ก็ว่าจะสุดยอด
ที่เราดูคุย的，那瓜的的啊，喂，我不用说的。
ที่เราสิแล้วนะ
นี่ละ อ๋อ
好的，那这个姐姐，
เนี่ยว่า
รองท้องเนี่ย
เพราะว่าจะ
ลองด้วยดิ
คนละคนละมีกัน
มันบุกเสียนี่มา
啊，你要你的。
นะครับโอ้โหอันนี้นะก็น่าจะน่าจะสุกแล้วนะครับผมดูจาก ที่เดือดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาลง ตรงนี้กันเลยนะครับผม โอเคกับข้าวก็ใกล้สุกข้าวก็ใกล้สุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอาอันนี้ลงก่อนนะครับ จัดไป
บ้ามาเด็กเรียนบอล มันเลยจับตาแล้วเยอะไม่ค่า
โอ้โหคือแบบ แม่งสุดยอดอะครับ คือผมพูดตรงๆนะ ผมไม่กล้าเอาอันนั้นขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้ว แต่ลุๆๆเอ๊ะปกติที่บอก
ได้เลย
ใจจะไปไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่
ขโมย
เออ ว้า
รู้สึกว่าร้อนเลย
ไม่ ด่วนในชิเทอร์จะได้ไง โดนฟันบอกอย่างนี้โอ้โหนี่โอ้โหมีหลุดแค่ นี่ครับผมโอ้โหจัดไปครับท่านผู้ชม ก็แบบว่า อืม
สุดเจ๋ง
สุดยอดจริงๆครับ
หมดแล้วก้า ไงดิ
เลยล่ะ
อืม
โอเคครับผมนี่ครับผมวันนี้ เราก็ได้ นี่ครับผมเมนู ปลาของเราครับผมเราจะมา มีชีวิตรอดแล้วครับผมในวันนี้
ฮะ
จัดไป
เงินอ่ะ
ปลามีเตลุลงเนาะ รู้กี่เจ๊อะไรอ่ะ
อืม
ได้ได้เลย
นี่นะครับ ดูครับดู
นะครับดู
ดูว่าดูว่าดูว่าดูต่อเนื่องเราเนี่ย ยังไม่ดูเละแล้ว
มาเลย
มาดิ
ดูเราพอ โอเคนะครับก็ เมนูปลาที่เราได้นะครับเราก็ได้มาทำใน เอ่อเรามาทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะกินข้าวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับแล้วอย่าลืมติดตามนะครับว่า อี พี หน้าเราจะไป ทำอะไรที่ไหนกันต่อนะครับผมมาเราจะกินข้าวกันเลยนะครับผม